ไม่ต้องจด
ค่ะ
รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นะจ๊ะ
ค่ะ
คิดไว้เสมอว่าเกิดมาต้องตาย
อาจารย์ค่ะขออนุญาตแทรก
เดี๋ยวก่อนเอาให้จบก่อน
ค่ะ
จะเป็นพระโสดาบันใช่ไหม
ค่ะ
อีกนิดนึงก็คือ ให้รู้เสมอว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว นรกสวรรค์บาปกรรมมีจริง
ค่ะ
คิดแค่นี้ทำแค่นี้เป็นพระโสดาบันได้แล้วอ่ะคราวนี้จะพูดอะไร
คราวนี้จะพูดคือว่า ทำยังไงถึงจะโน้มน้าวจิตใจตัวเองเนี่ยให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ปฏิบัติอยู่ในกรอบในศีลในธรรมในศีลห้าที่อาจารย์บอกนี่คือพื้นฐานของมนุษย์นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ทำยังไง คืออยากจะขอบารมีอาจารย์หรือบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยช่วยดลบันดาลให้หนูเนี่ยมีจิตใจ
แม้จะทำดียังต้องให้คนอื่นมาดลเลย
ใช่ค่ะอาจารย์คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเหมือนคนตกน้ำแล้วหายใจไม่ได้
แล้วมาเมื่อวานเนี้ยผมไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งๆที่กรรมหนักที่สุดเลย
ใช่กำลังใช้ความคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไง
จ้าอ่ะคราวนี้ฟังอย่างเดียวนะอย่าถามยาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า ให้คุณ ทำทานทุกวันใส่บาตรวันละ1 บาทขึ้นไปทุกวันใส่กระป๋องไว้นะคะพอได้เงินจำนวนหนึ่งแล้วก็เอาไปทำบุญใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะคะเงินจำนวน1
ค่ะ
บาทของคุณเนี่ยให้อธิษฐานจะสร้างทานใหญ่น้อยทุกทานนะคะอาหารคนอาหารสัตว์สังฆทานวิหารทานธรรมทานแล้วถ้าไม่รู้จะเอาไปที่ไหนก็ให้เอามาที่นี่จะแบ่งทำบุญให้ทุกบุญทุกทานนะจ๊ะอันนี้คุณจะปลดเปลื้องปัญหาทางการเงินได้ไม่ต้องจด
ค่ะ ค่ะ
นะคะพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วเลิกคุยเลยนะ
ค่ะ
ข้อ2ให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ข้อ3ให้ทำสมาธิทุกๆวันนะคะหลังสวดมนต์เสร็จเนี่ยใส่บาตร
ค่ะ ค่ะ
ทำสมาธิเสร็จ จะใช้เวลาวันละ1 นาทีก็ได้ทำสมาธิอ่ะ
ค่ะ
ครึ่งนาทีก็ได้นะจ๊ะแล้วก็ให้หนูอธิษฐานขอบารมีพระพุทธเจ้าให้ช่วยบังคับกระแสจิตของลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้คิดดีพูดดีทำดีให้ กายวาจาใจของลูกบริสุทธิ์ผุดผ่องลูกปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากอบาย
ค่ะ
ให้อธิษฐานแบบนี้ทุกวันนะจ๊ะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ขอบารมีของพระพุทธเจ้าช่วยบังคับกระแสจิตของหนูคราวนี้มีปัญหาอะไรใจร้อนปากไม่ดีปากไม่ดีค่ะ รู้ตัวก็ดีแล้ว
ค่ะ
มีก้อนเนื้อในถุงน้ำที่เต้านมสองข้างนะคะอันนี้เกิดจากความเจ้าชู้แล้วก็ประพฤติผิดศีลข้อกามานะจ๊ะ
ค่ะ
ที่ ไปเกี่ยวข้องกับ สามีของคนอื่นนะคะ อยากผิวหน้าสวยฝ้ากระหายอันนี้เกิดจากกรรมโทสะนะจ๊ะขี้โกรธขี้โมโห
ค่ะ
อารมณ์ร้ายปากไม่ดีนะจ๊ะเนี่ยเมื่อไหร่ที่พูดเพราะๆพูดแต่คำดีๆ รูปปากจะสวยกว่านี้ริมฝีปากที่แตกก็จะหายเองไม่ต้องรักษาฝ้าก็จะหายเอง
ค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะ
ค่ะ
รูปร่างก็จะสวยขึ้นด้วย
ค่ะ
เอาไหม
เอาค่ะ
ผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ค่อยเมตตาใช่ไหมจ๊ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าเขาเมตตาเราก็คงจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้
ก็เพราะว่าหนึ่งเราผิดศีลข้อกามาสอง นะคะ ปากเราไม่ค่อยดี <laughs> ไม่เป็นที่รัก นะจ๊ะ
ปากไม่ดี
จ้ะ ก็คือเรายังประพฤติผิดศีลอยู่เมื่อไหร่เราเลิกนินทาเลิกด่าเลิกปากไว
ค่ะ
ใจร้ายโมโหร้ายใจร้อน บุคคลจะเข้ามาห้อมล้อมหนูเองห้ามไว้ก็ไม่ฟังนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างหลังบำบัดแล้ววันนี้
บำบัดแล้วมีความวิตกกังวลว่าอาจารย์บอกว่าจะต้องได้โสดาบันเราก็เกรงว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะได้โสดาบันคะอาจารย์
ก็อาจารย์บอกไปแล้วไงทำยังไงถึงจะได้
รักษาศีล ค่ะก็คือเกรงว่าตัวเองจะรักษาศีลไม่ได้ไปซื้อหวยรัฐบาลก็ไม่ผิด <laughs> คุยกับสามีชาวบ้านก็ผิด ฆ่าอะไรล่ะฆ่า มดหนูปู หอยเปลือกอะไรผิดหมด
จ้ะ
แล้วก็ผิดศีล3ข้อละแล้วก็ สุรา
จ้ะ
แอลกอฮอล์นะถือว่าแอลกอฮอล์แล้วกัน
จ้ะ
อยู่ เราอยู่ในคนหมู่ในสังคมนั้นบางทีเราก็ได้ดื่มเราก็ผิดสรุปแล้วศีล5ข้อนี่ไม่ได้สักข้อ ก็เลยวิตกกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราทำไม่ได้เราก็ไม่เป็นผู้บรรลุโสดาบันแล้วก็จะต้องตกนรก7ขุม
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะคะอาจารย์
หนูต้องไป7ขุมเลยค่ะ
ก็เลย
เมื่อกี้บอกซื้อหวยรัฐบาลแล้วก็หนูก็เลิกซื้อได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เห็นจะมีไอ้สิ่งที่ทำมาแล้วยกเลิกกันไง
ค่ะก็คือเกรงว่าตัวเองจะทำไม่ได้ก็เลย
ถ้างั้นอาจารย์ช่วยไม่ได้ถ้าคุณยังตั้งใจที่ว่าจะเกรงว่าทำไม่ได้อาจารย์ช่วยไม่ได้
วิตกกังวล ก็คือ
ทีนี้คุยกับสามีชาวบ้านเนี่ยอาจารย์เนี่ยคุยกับสามีชาวบ้านวันหนึ่งเป็นร้อยคนเลย ทีนี้เจตนาในการคุยของหนู
ค่ะ
คุยด้วย เรื่องชู้สาวหรือเปล่า
ไม่ได้คาดหวังจะต้องเอามาเป็นของตนเองอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุยในทำนองชู้สาวหรือเปล่า
บางครั้งเป็นค่ะ
ผิดทางใจใช่ไหมก็ผิด
ค่ะ ก็บาปอีก
แล้วก็ไม่ต้องคุยเรื่องชู้สาวคุยแบบที่อาจารย์คุยเขาไม่ได้บาปใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยจับเนื้อต้องตัวสามีชาวบ้านทุกวันเลย แต่คุณมันผิดที่คิดไงที่เจตนา
ค่ะ
นะจ๊ะแล้วดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ไม่เห็นอยู่ในสังคมไม่เห็นจะต้องไปดื่มเลยอาจารย์จะอยู่ในสังคมไฮโซยิ่งกว่าคุณอีก
คือที่ผ่านมานะทำค่ะอาจารย์แต่ว่าคือที่เข้ามาก็คือว่าเราจะไม่ทำแล้วเนี่ยทีนี้ไอ้ตรงที่กังวลเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่คุยแล้วเนี่ยกลับไปไปนั่งทำงานเฮ้ยเราจะทำได้ไหมนะ
อันนี้เขาเรียกวิตกจริตยังไม่ทันได้ลงมือเลยกังวลแล้วกลับบ้านไปไม่คุยแล้ว
อย่างเงี้ย ค่ะ อาจารย์แล้วอันนี้ล่ะคะได้ผลไหมคะ
ไป ก็ อ้าวได้ผลไม่ได้ผลอยู่ที่จิตคุณถ้ายังมีกังวลอยู่ก็ช่วยไม่ได้
ค่ะ
ก็ขอสฟิงค์
ค่ะ
มา ตัดความกังวลออกไป
สาธุ ค่ะ
เอาคาถาไปด้วยอ่ะเชิญค่ะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
มานี้หนที่สามค่ะ
หนที่3
แต่ก็หนละ2 วัน
หนละ2 วันก็เท่ากับวันนี้วันที่6แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่เข็ดนะ
ยังไม่เข็ดค่ะอาจารย์คือยังทำหน้าที่ยัง ไม่สำเร็จ
ทำอะไรไม่สำเร็จ
ก็คือทำงานทั่วไปเนี่ย9 วัน
จ้ะ
วันละ9 ชั่วโมงทีนี้นับชั่วโมงเอาค่ะ
คุณนิชนันจงถาวรอายุ51ปีอยู่มหาสารคาม
ค่ะเมื่อวานก็
มีปัญหาเรื่องตาเป็นต้อเนื้อ
ไม่ได้ค่ะ
จ้ะเมื่อวานไม่ได้บำบัดเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่มันหลายเรื่องค่ะ
มันหลายเรื่องค่ะ
มันหลายโรคก็เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ได้เข้ามานะจ๊ะไปทำอะไรมาจ๊ะตาเป็นต้อเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปค้อนใครมั่งหรือเปล่า
ค่ะ
ค้อนใครมั่งเปล่า
ค้อนค่ะค้อน
ถลึงตาใส่ใครบ้างไหม
ค่ะ
ทำจ้องคนอื่นจ้องหน้าจ้องตาเขาเวลาโกรธ
อ่า คือจ้องลับหลังเขานะอาจารย์คืออย่างแฟนอย่างเงี้ยก็
จ้ะ หลับตาซัง
หลับตา
<laughs>
คือ ค่ะอาจารย์หลายหลายอย่างแล้วก็อย่างที่ไม่ได้เขียนให้อาจารย์นี่ก็เยอะ
จ้ะ ไม่ได้ค่ะเอาเรื่องเดียว
ก็จะเอาเรื่องตาค่ะ
นะจ๊ะเอาเรื่องตานี้ก่อนนะจ๊ะแล้วเคยดูหนังโป๊ไหม
หนังโป๊นี่ ไปดูหนังเขาฉายเวทีกลางแปลงเนี่ย
จ้ะ
ค่ะก็ได้ดูค่ะอาจารย์
จ้ะแล้วชอบไหม
เมื่อก่อนเป็นเด็กเขาพาดูอะไรก็ดูนะคะ
จ้ะ
ค่ะก็เขาดูแล้วเราไม่ชอบหรอกแต่ว่า
แต่เราก็ดู
ก็บ้านนอกไงอาจารย์
จ้ะก็ตอนที่เขาฉายเนี่ย
ก็ดู
ถ้าเราไม่ชอบจริงๆเราหลับตาก็ได้ใช่ไหมจ๊ะแต่เราดันลืมตาเนาะ
เออใช่ค่ะอาจารย์
<laughs>
ค่ะ
นะจ๊ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วล่ะค่ะอาจารย์
อ่ะโอเคมันเป็นวิบากกรรมที่ต่อเนื่องกันมานะจ๊ะเพราะฉะนั้นเวลาอุทิศบุญก็ให้อุทิศให้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาหาจังเลย
หาอาจารย์กลัวมันซ่อน
<laughs> หายไหม
ที่หนักๆหายค่ะแต่ว่าเนื้อยังเจ็บอยู่
เนื้อยังเจ็บอยู่
ค่ะ
ไปทำอะไรมาบ้างเป็นครูหรือเป็นอะไรเนี่ย
คุณครูค่ะ
ตีเด็กมาสิ
ตีค่ะ
อุทิศให้เด็กไหม เมื่อกี้
ไม่ได้อุทิศ
เชิญทำไมถึงดื้อกันจังเลยนะอาจารย์ก็อุตส่าห์พูดว่าให้คุณอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้หมด
ก็ยังไม่ ค่ะ ผู้ขออุทิศ ส่วนกุศลที่ได้ทำกับนักเรียนโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าเป็นนักเรียนจริงนะคะ ไม่มีคนอื่นก็ขอให้หายเจ็บณบัดนี้ ขอพระพุทธองค์ทรงแสดงฤทธิ์
มันเจ็บเหนือขึ้นมาค่ะ
เหนือขึ้นมา
ตรงนี้ค่ะ
นอกจากเด็กแล้วตีลูกไหมจ๊ะ
ตีค่ะ
ได้อุทิศให้เขาไหมจ๊ะ
ทุกวันหรือเปล่า
เมื่อกี้เนี้ยได้อุทิศให้เขาไหม
แม่ค่ะ
ไม่อ่ะอย่าคิดว่าเป็นลูกแล้วจะขอโทษไม่ได้นะจ๊ะ
แม่ขออุทิศ บุญกุศลที่ทำ
ให้ลูกอโหสิกรรมให้แม่ด้วยถ้าเหลือลูกก็ให้หายเลย ยังเหลือไหม
มันยังไม่หาย
ยังไม่หายค่ะเหลือหมา ใช่เปล่าคุณต้อง
แมวด้วยค่ะ
รับกับอาจารย์ก่อนหมาแมวที่คุณลืมอุทิศใช่ไหมคะเชิญ
จ้ะ ข้าขออุทิศบุญให้หมาแมวที่ได้ล่วงเกิน ขอให้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่นี้
แค่ตำแหน่งเดียวเนี่ยนะทำกับคนและสัตว์มาไม่รู้กี่ชีวิตเลย ใช่ไหม
เมื่อก่อนยังนั่งอยู่มันเป็นจุดนี้ลึกเหลือเกินค่ะอาจารย์ นิดเดียว
ตอนนี้เหรอคะ